มาจ้ะวันนี้นะคะแม่กานต์จะพามาดูวิธีการกดบัตรซื้อบัตรงานมีตพี่มาร์คนะคะปั๊มอัพเนาะทีนี้ เอา โอเคนะคะ ทีนี้เขาจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ 14 นะคะ แต่วันที่ 14 จะมี บางช่องทางที่ จะมีรายละเอียดต่างจากวันอื่นๆเนาะมาดูที่วันที่ 14 นะคะ เขาจะเปิดขายบัตรตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็จะเปิดตามช่องทางที่กำหนดก็คือเคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ต 9 สาขาหลัก แล้วก็โรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์แล้วก็ EGV ไปรษณีย์ไทย แล้วก็บิ๊กซีโลตัสซึ่งไม่ได้ทุกสาขานะจ๊ะ ทั่วประเทศแต่ไม่ทุกสาขาสามารถไปดูได้ตาม ลิงก์สีฟ้าๆตรงคำว่าตรวจสอบจุดจำหน่ายได้ที่เห็นไหมคะที่แม่กานต์ขีดเนี่ย ไปดูที่จิ้มลิงก์ตรงนี้ไปดูที่จังหวัดของแต่ละคน ว่ามีที่ไหนได้บ้าง สามารถชำระเงินได้ที่ไหน สามารถชำระเงินได้ที่บัตรเดบิตเครดิตเดบิตเครดิตนะคะ แล้วก็ชำระเงินสดนะคะ ช่องทางที่ 2 ก็คือทางเว็บไซต์ Thai Ticket Major นั่นเอง <coughs> จ่ายบัตรเครดิตเดบิตเหมือนกัน แล้วก็ตามนี้เลยนะ พวกที่เป็นจ่ายเงินออนไลน์ต่างๆ เฉพาะวันที่ 14 นะคะ โซนที่กำหนดที่เขาจดไว้นะคะ ที่เนี่ยที่แม่กานต์ขีดเนี่ย จะปิดจำหน่าย ปิดจำหน่ายคือเว็บไซต์ไม่สามารถกดได้ จะกดได้เฉพาะเคาน์เตอร์ ที่ข้อ1อ่ะ จะกดได้เฉพาะข้อ1เหมือนเขากันไว้ให้คนที่ไปกดเคาน์เตอร์ นะคะ ส่วนอันช่องทางที่ 3 ก็คือ Thai Ticket Major Call Center ก็คือโทรศัพท์เข้าไปซื้อนั่นแหละ แต่ว่าจะมีช่องทางให้จ่ายได้ทางเดียวก็คือแอปพลิเคชันของ K Plus นะคะ ส่วนตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปจะเปิดขายจำหน่ายทุกอย่างทุกช่องทาง นะคะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน ใครมีอะไรสงสัยว่าจังหวัดฉันไปรษณีย์ไทยบิ๊กซีโลตัสโรงภาพยนตร์ EGV สาขาไหนที่สามารถไปกดได้บ้าง ใครอยากรู้ทำไม่เป็น เม้นมาใต้ TikTok นี้นะคะ เดี๋ยวแม่กานต์จะเช็คให้ และถ้าจะให้ชัวร์ก็คือ เมื่อเรารู้แล้วให้เราไปติดต่อสอบถามโดยตรงที่เคาน์เตอร์ที่เราจะไปกดให้มันชัวร์ก่อน วันที่ไปกดก็จะได้แน่